นี่นะครับวิธีชาร์จที่ แบตที่มันฝังอยู่ในโทรศัพท์นะครับ ถ้า แบบว่า แบตหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่สายนี้นะครับ ว่ามันขึ้นไหมมันเข้าไหม นี่นะครับวิ่งเข้าไปแล้วนะครับ หลอดไฟวิ่งเข้าไปแล้ว แต่การทำสายนี่มันต้อง ตรงสายนี้มาก็สายไฟอะไรก็ได้ที่มันเป็นเส้นเล็กๆตรงตรงที่ผมเอามาใส่ตรงนี้มันจะเป็น แม็กนะครับ เอาแม็กอ่าที่ อ่าติดโปสเตอร์ติดอะไรตามฝาผนังนะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ตรงที่ พันใส่ตะกั่วนะครับ นี่นะครับมันก็จะเป็นจิ้มลงไปอย่างนี้ จิ้มลงไปให้มันโดนตรงที่ขาของแบตนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าไปไหม เนี่ย ไฟก็ยังเข้าอยู่นะครับ ตอนนี้ไฟยังวิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวจะได้สักก้อนนะ ถ้าได้สักก้อนหนึ่งแล้วก็ถอดออกแล้วเราก็จะไปชาร์จขาธรรมดาว่ามันจะเข้าไหม โทรศัพท์เครื่องนี้มันตกน้ำมานะครับ Oppo นะครับ มันตกน้ำมานี่นะครับ